สวัสดีค่ะ ชื่อสถาพรดิกสันนะคะ ชื่อน้องบีค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาเที่ยวงานของดีเมืองสยามอีกนะคะ พี่น้องมาทุกมือเลยค่ะ ตั้งแต่เพิ่มเริ่มเปิดงานมานี่ก็คือ ได้มาทดลองใส่ตัวอย่างทดลองยาสีฟันค่ะ บุปผาวัน เพิ่นก็ให้ตัวอย่างไปหลอดน้อยๆดอกค่ะว่าเอ๊ะมันดีแท้บ่เพิ่นก็โอ้เวอร์วังละเพิ่นว่ามันดีแท้เอามันบ่อยากให้ไผตัวได้เนาะค่ะเนาะก็เลยลองไปแปรงฟันบีบท่อเม็ดข้าวโพดนึงบ่ได้บีบหลายค่ะแล้วก็ไปบ้วนบ้วนบ้วนประมาณนับสักยี่สิบวิค่ะอยู่ในปากกลัวๆคือเขาอมน้ำยาบ้วนปากแล้วก็บ้วนทิ้งตื่นมื้อเช้ามาบ่มีกินน้ำลายบูดเลยค่ะประทับใจหลายก็เลยนำมาซื้ออีกสามมื้อซ้อนเลยมาซื้อติดกันนะคะ ตั้งแต่เพิ่นเริ่มงานมานี่ก็ ญาติพี่น้องสิกะสั่งค่ะฝากมาซื้อว่าอย่างเพิ่นกะเสียเพราะว่าเป็นคนเชื่อถือได้ค่ะ ฝากผลงานเพลงนำเด้อค่ะเด้อน้องระฆังมีทันใจผัวคาโควิดค่ะ ก็เชิญได้นะคะของดีเมืองสยามอยู่ข้างแมคโครเฮานี่ละค่ะเนาะมื้ออื่นก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วนะคะฝากมาเด้อค่ะเด้อพี่น้องบ้านเฮากะรักษาสุขภาพปากและฟันเนาะเฮาก็นำหามาหลายตัวแล้วล่ะของดีนะแต่ว่ามาพอแล้วบุปผาวันน่ะสุดยอดอีหลีค่ะพี่น้องเชิญนะคะเด้อรับรองว่าไม่ผิดหวังฝากน้องระฆังในเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ